สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสรรหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากครับผมมื้อนี้เข้าหน้าฝนแล้วเนาะครับเนาะ น้ำก็สิกัดตุ้งกัดตีนกัดเท้าแน่ละครับผมผมมีวิธีรักษาครับ เฮ็ดง่ายๆครับผม ตามผมมาเฮ็ดเลยครับผม นี่น้ำเปล่าครับ น้ำธรรมชาติน้ำก๊อกเฮานี่แหละครับผมนี่แหละก๊อก ก๊อกนี่แหละครับ ก๊อกน้ำประปาก็ได้ครับผม เกลือครับ เกลือกำมือหนึ่งครับ เกลือเม็ดใหญ่ครับผม เกลือเม็ดใหญ่ครับหนึ่งกำมือครับผม วัตถุดิบที่หาได้ง่ายๆนะครับเนาะ สารส้มครับ ถุงละสิบบาท สารส้ม แต่ผู้ใดอยู่ละลุงย่องๆนะครับเนาะ ปวกแดงครับ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับ ต้องเฮ็ดกับสูตรนี้ครับว่าน้ำอ่างหนองปลาไหลสิกัดตีนครับผม กัดอย่างรุนแรงครับ ต้องใส่สูตรนี้ครับ เฮ็ดตรงเฮ็ดหน้าครับผม นี่ครับสองอย่างครับ นี่สามอย่างนี่ครับ แล้วก็น้ำร้อนครับ น้ำต้ม นะครับ นี่เอากระมังมา กระมังใส่น้ำร้อนนะครับ น้ำอุ่นเดี๋ยวผมจะพาละลายครับ สิเป็นน้ำต้มครับผม ต้มเตรียมไว้แล้วครับผม นี่ตีต้มไว้แล้วครับ ร้อนๆเลยครับเนี่ย ไอขึ้นห่วยๆอยู่ครับพี่น้อง <laughs> มาเฮ็ดพร้อมๆกันเลยครับ ผู้ใดมี อยากเฮ็ดนะครับ มีเครื่องมืออยู่แล้วครับผม ซื้อตลาดซื้อไสก็ได้ครับนี่สารส้มครับ น้ำร้อนก็ฮะอยู่เฮียนเฮานี่ละหม้อ ต้มใส่ได้หลายเดือนครับ มาไปเฮ็ดครับ น้ำก็สักลิตรหนึ่งครับผม ลิตร ลิตรสองลิตรพอได้ถ่วมหลังตีนนะครับเนาะ ใส่เกลือมากันแล้ว เกลือกำมือกำมือใหญ่เข้าครับ เกลือเม็ดครับ เกลือเม็ด สารส้ม ใส่เกลือ ใส่สารส้ม น้ำร้อนครับ เพื่อสิละลายมันครับผม น้ำกัดตีนนี่ไม่ต้องห่วงครับ สีแบบเปื่อยแบบเปื่อยๆแล้วครับผม แบบเละเบิดเลยครับ หลังตีนฟ้าตีนเนี่ยครับเนาะ ที่ว่าเฮานี่มันสิเปื่อยเบิดเลยกันนะครับ นี่ย่างบ่ได้ โอ้ทรมานครับพี่น้องเอ้ย บอกไปก่อนเลยครับผม ใส่น้ำจักน้อยครับ น้ำร้อนครับผม นี่ เปิดละลายครับ น้ำร้อน เอาก็อย่าน้ำเย็นใส่ เอาไม้มาคนกัน ไม้หรือเอาช้อนมาคนกันครับ ไม่ไปทางไหนเบิ้ลเนาะเนี่ยครับพี่น้องก็ได้ คนมันละลายครับ คนสารสมกับเกลือมันละลายเบิดเลยครับผม ว่าเป็นอันตรายหรอกครับ สารสมนะบ้านนอกเขาก็ไปแป้งน้ำให้น้ำมันน้ำมันฟุ้นเนาะครับน้ำมันใสครับ นี่เขาก็มาดัดแปลงก็มีถ้าพ่อเพิ่น แนะนำมากครับเพิ่นเฮ็ดแต่ก่อนผมไปหาป่าอยู่ ปวกแดงครับผม ผมก็ได้ นี่แหละวิชาความรู้เพิ่นก็สอนมาครับผมผู้เฒ่าครับผม ไปอาทิตย์แรกเนี่ยโอ้ลงน้ำครับพี่น้องเอ้ยตีนนี่พ่อต้องเว้าถึงครับขานะครับตีนเนาะนิ้วมือนิ้วตีนนี่ครับเบิดครับฝาตีนครับผมอาทิตย์เดียวเปื่อยเบิด อ่างหนองปลาไหลครับผมผู้ใดอยู่ ชลบุรีเขตระยองนะครับเนาะหาปลาไหลครับหนองปลาไหลอ่างอ่างหนองปลาไหลครับ ต้องใส่สูตรนี้ครับนะที่ ไอ้ระยับ ความไอ้ สามมือย่างได้ครับผม รับประกันครับเพราะผมเคยเปลี่ยนมาเนี่ยสามมือย่างแห่งย่างได้เลยครับผม มันยีแสบแบบเข่ากระดูกเลยเลยครับผมแต่เปื่อยแห้งครับ จุ่มยกขึ้นเลยครับว่าต้องถึงวิครับผมเสี้ยววิครับ จุ่มไปถึงน้ำแล้วก็ดึงขึ้นเลยครับผมเทียแรกๆครับผม สิแสบจนว่านี่เลยครับปวดแสบทรมานครับขนาดแต่ว่ามันต้องต้องทนครับผมเพื่อ ให้มันหายครับถ้าอยากหายก็ต้องทนของดีมันต้องทนครับ อันนี้หายขาดเลยครับผมหลายปีก็สิวนกลับมาอีกเทื่อนึงครับ แต่เฮ็ดสูตรแบบของผมนี่ครับผม สูตรดั้งเดิมโบราณเลยครับ <laughs> น้ำกัดพุงกัดเท้าน้ำกัดขานะครับเนาะเข้าหน้าฝนแล้ว นี่เฮ็ดดงเฮ็ดหน้าครับผมนี่เป็นได้เฮ็ดเยอะครับเฮ็ดหน้าในย่างน้ำคุ้งน้ำค่ำครับ แต่น้ำค่ำมันกัดตีนนะครับพี่น้องเอ้ยแช่น้ำเบิดมือเบิดเว้นเฮ็ดหน้า ตีนเน่าตีนเปื่อยเบิดแล้วครับนี่ มีวิธีรักษาครับนี่สูตรนี้เลยครับผมแช่ก่อนที่ลงหน้านะครับเนาะก่อนที่เราสิไปย่ำย่ำหน้าหรือว่าไปให้ไปหน้านี่แหละก็แช่ แช่ก่อนลงน้ำครับผมมันสิบ่กัดครับ เก็บไว้หลายๆเดือนครับผมใส่ หม้อหุงข้าวที่ว่าเราบ่ใช้แล้วเก่าๆดำๆครับเราก็ล้างล้างแล้วเราก็ ใส่ไว้ครับผมใส่น้ำไว้พอ สักอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็ไปต้มน้ำอุ่นสักเที่ยหนึ่ง น้ำร้อนครับ มันร้อนเนี่ยแช่บ่ได้เด้อตีนต้องอุ่นๆครับอุ่นๆมันสิฆ่าเชื้อโรคนำ อันนี้ของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมหายรับประกันหายครับ ใหญ่เราก็มาอยู่นำเราก็เฮ็ดงาน ตีนเราก็แช่น้ำทุกมื้อทุกมื้อเราบ่เคยแพ้ครับเปื่อย เราก็ผมก็เลยสอนผมก็เลยเฮ็ดวิธีนี้ให้เราเฮ็ดน่ะสองมื้อย่างได้ครับตีนเปื่อยๆ คนให้มันละลายก่อนครับ ครับผมละลายครับ ละลายมันเบิดเลยครับผม มือข้นครับผม มือข้นง่ายกว่าครับ แต่น้ำแข็งมันไอ้ไอ้เกลือมันเป็นน้ำแข็งครับ <laughs> ใส่สามอย่างครับ ส่วนผสมมีสามอย่างมีน้ำ มีสารส้ม มีเกลือเม็ดใหญ่ ต่อมาครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเนาะฝากติดตามช่องสรรหากินแบบบ้านๆครับผมเพื่อส่งกำลังใจมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆครับผมคอมเมนต์มาสอบถามได้ครับผมถ้าผู้ใดสงสัยเนาะครับเนาะ มันก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆท่านผู้ชมเบิ่งเรื่อยๆล่ะครับผมวันนี้ก็มีเรื่องเล่ามาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับเนาะเข้าหน้าฝนแล้วครับผมก็ต้องมีวิธีป้องกันน้ำกัดเท้าไปก่อนนะครับเนาะกัดตีนกัดเท้านะครับเนาะโรคน้ำกัดเท้าอันตรายสุดๆครับผมเข้าหน้าฝนนี่ครับผมมันดีตีนเปื่อยแช่น้ำตลอดนะครับเนาะกันหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ